ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ครับก็จะพาแนะนำอีกหนึ่งชุดครับชุดนี้ครับราคา สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับชุดนี้ได้ครบทุกอย่างเบสแปดสองกลางสองโพด้วย power ครับผมครับแต่ครับลูกค้าเจ้านี้ครับ ต้องการไมค์สี่ตัวในชุดมีไมค์สองตัวครับไม่พอครับผมต้องการไมค์สี่ก็จัดไปครับเครื่องรับไมค์อีกหนึ่งเครื่องครับผมครับพร้อมด้วยครับเปลี่ยนปลั๊กไฟใหม่เป็นตัวแอมสูงครับผมครับเพื่อได้ใช้งานหลากหลายมากขึ้นครับผมครับ mix ครับลูกค้าก็เปลี่ยนไมค์อีกเป็น mix แปดไมค์อีกต่างหากชุดนี้ครับถือว่าสุดยอดมากจากชุด สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทก็มาอัปเกรดบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ตอบโจทย์กับงานลูกค้าต้องการครับผมครับชุดนี้เบสแปดนิ้วสองใบครับนี่มาแล้วเทอร์โบสองใบเลยครับผมชุดนี้เบสแปดนิ้วเทอร์โบสองใบครับข้อดีของเขาครับตู้ตัวนี้เป็นตู้งานกลางแจ้งโดยเฉพาะครับไม่อัดยี่สิบมิลทั้งขอบเหล็กทั้งหน้าตะแกรงครบทุกอย่างในใบเดียวครับเสียงกลางก็เป็น เอ บี สิบสอง อีกสองใบครับออกงานกลางแจ้งได้เหมือนกันครับหลังตู้เรามีเบ้าเสียบให้ครับผมสามารถเสียบขาตั้งได้เลยสำหรับตัวนี้ถือว่าคุ้มค่าและตอบโจทย์ในชุดเรามีชุด rack ให้ไปด้วยครับผมครับเราทำการ mark สายให้ลูกค้าทุกอย่างไปถึงก็สามารถใช้งานได้เลยครับผมชุดนี้ถือว่ามาในราคาที่สมบูรณ์มากแค่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับผม
เจ้าใส่ อาจารย์แอวลัน เยาวไปเยาวไปจ้า เฮ้ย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  อยู่กับน้องสายปานก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะ เสียแรงที่น้องนี่รอพอศิลวันขอเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนแล้วพาน้องผ่านหมอนข้างวังเชิญ แต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไปนี่ตาเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือข้างตาหัวใจคอยได้โศกเศร้าโศกา บุญต่ำน้อยวาสนา บุญต่ำน้อยวาสนามันเจ็บอุราที่รักเขาข้างเดียว เดี๋ยวมันนะคนโตในแบ แฟนเจ้าแฟนทำไมไม่มา มาคนแล้วไปยังบ่แน่ คอยแสดงไปยังบ่มาคนโลกคนโลกตั้ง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 แน่ผู้ชายทุกรายเจ้าชู้ที่สุด มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่
เป็นครับฟังเสียงชุดนี้ก็ถือว่าเป็นความท้าทายหนึ่งความท้าทายครับของลูกค้าครับ mix ไมค์สี่ตัวครับผมถือว่าเป็นความท้าทายหนึ่งความท้าทายที่การใช้งานไมค์ครับไมค์ยิ่งหลายตัวยิ่งหอนครับต้อง control เสียงให้ดีสำหรับชุดนี้ครับชุดนี้ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับผมครับมี power หนึ่งตัว ไมค์หนึ่งตัวปลั๊กไฟแล้วก็ mix ครับแต่วันนี้ลูกค้าอัปเกรดเพิ่มไมค์ลอยอัปเดตปลั๊กไฟอัปเดต mix ราคาเลยสูงขึ้นครับพร้อมด้วยเบสสิบแปดนิ้วสองกลางสองครับกับชุด สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับผมคุณครับผม